สวัสดีค่ะ แม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์นะคะ วันนี้จะมาปลูกผักเป็ดญี่ปุ่นกันค่ะ ปลูกด้วยการปักชำ ขั้นแรกเตรียมกระถางก่อนนะคะ ใช้ใบไม้สดหรือใบไม้แห้งรองก้นกระถางเพื่อป้องกันดินไหลออกและเพื่อเป็นการระบายน้ำ แล้วก็ใส่ดินปรุงปลูกลงไป ดินก็ส่วนผสมดินร่วนหนึ่งส่วน แกลบหนึ่งส่วน ขุยมะพร้าวหนึ่งส่วน ปุ๋ยหมักจากเศษอาหารหนึ่งส่วน ถ้าไม่มีปุ๋ยหมักจากเศษอาหารก็ใช้ปุ๋ยคอกแทนได้ ก็ใส่ดินลงไปให้เต็มเลยค่ะ ผักเป็ดญี่ปุ่นปลูกด้วยการปักชำนะคะ ตัดเป็นท่อนๆประมาณ สองถึงสาม นิ้ว แล้วก็ปักชำลงไปเลยค่ะ ปักชำแล้วนำกระถางไปวางไว้ที่ร่มรำไรนะคะ ผักเป็ดญี่ปุ่นชอบร่มรำไรอยู่แล้ว เป็นผักที่ชอบน้ำ ชอบร่มรำไร และชอบฝนค่ะ จะเจริญงอกงามได้ดีในฤดูฝน การให้ปุ๋ย ให้ปุ๋ยหมักจากเศษอาหารหรือปุ๋ยคอกก็ได้ สองสัปดาห์ต่อครั้ง รดน้ำหมักต่างๆ เช่นน้ำหมักจากหน่อกล้วย น้ำหมักจุลินทรีย์จากผักผลไม้ น้ำหมักปลาแล้วแต่มี น้ำหมักจุลินทรีย์ทุกชนิดแล้วแต่มีได้หมด รดสักหนึ่งสัปดาห์ต่อหนึ่งครั้ง และเพื่อเป็นการบำรุงดิน ปรับสภาพดินไม่ให้ดินเป็นกรด ก็ควรรดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง สามวันต่อครั้ง รดน้ำเช้าเย็นเพราะว่าผักเป็ดญี่ปุ่นชอบน้ำมาก ชอบฤดูฝน จะเจริญเติบโตได้ดีในฤดูฝน หากมีแมลงรบกวน ก็พ่นด้วยน้ำหมักสมุนไพรไล่แมลง ผักเป็ดญี่ปุ่นจะมีอายุประมาณ สองปี เป็นไม้ล้มลุก ผ่านไปประมาณ สาม สัปดาห์ เรามาดูกันว่าเป็นอย่างไรบ้าง นี่เห็นไหมคะ เริ่มแตกยอดเก็บกินยอดได้แล้วนะคะ ผักเป็ดญี่ปุ่นจะมีเป็นไม้ล้มลุกแล้วก็เลื้อย ถ้าเราไม่ตัดแต่งยอดเก็บกินยอดเนี่ยก็จะเลื้อยไปทั่วเลยค่ะ เราต้องตัดแต่งนะคะ แล้วนำกิ่งไปชำเพิ่มก็ได้ หรือว่าถ้ากินไม่ทันก็ไปทำปุ๋ยหมักก็ได้ มีอายุประมาณ สอง ปีค่ะ ถ้าครบ สอง ปีแล้ว ถ้าต้นโทรมเนี่ยเราอาจจะคว่ำกระถางปลูกใหม่ ผักเป็ดญี่ปุ่นเป็นผักที่ปลูกง่าย ท่านใดที่ปลูกผักไม่ได้ หรือว่าหัดปลูกผักเนี่ย ปลูกผักไม่ประสบผลสำเร็จเลย ให้ปลูกผักเป็ดญี่ปุ่นได้กิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ได้เก็บกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันตัดแต่งมีอายุ สอง ปี เมนูผักเป็ดญี่ปุ่นนะคะ ใช้ทำอะไรกินได้บ้าง ใช้เป็นผักเป็ดอบซีส ผักเป็ดผัดน้ำมันหอย แกงจืด ลวกจิ้มพริก แกงเลียง แกงส้ม หรือกินสดๆ เป็นสลัดก็ได้ ต้มใส่มาม่า กินกับสเต็ก หรือนำไปเป็นส่วนผสมของไข่เจียว ไข่เจียวผักเป็ดญี่ปุ่น นอกจากนี้ยังทำขนมได้ด้วยนะคะ นำไปเป็นส่วนผสมของคุกกี้ นำไปทำคุกกี้แล้วสีจะเขียวคล้ายๆชาเขียวเลยค่ะ ก็จะอร่อยเพราะว่าผักเป็ดญี่ปุ่นรสไม่ขม นำไปแกงจืดทำอะไรได้หมดนะคะ รสไม่ขมไม่เฝื่อน รับประทานได้อร่อยด้วยค่ะ ผัดใส่ไข่ยังได้เลยนะคะ ค่ะวันนี้แม่มะลิซ้อนขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อน หากคิดว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ให้แม่มะลิซ้อนด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ น้ำหวาน เข้าบ้านลูกมาเร็ว เดี๋ยวไม่สบายออกไปตากฝนทำไม เร็วๆลูก เร็วรีบเข้าบ้าน โอ้ยตายแล้ว เปิดประตูน้อยเดียววิ่งแจ้นออกไปเลยค่ะ ดื้อจริงๆเลย